สวัสดีครับทุกคนมาวันนี้ผม Closed eye gamer นะครับทุกคน วันนี้ก็อยู่กับเกม GTA V ครับผม Five m นะ
เนี่ยคนล่างปู่เนี่ย
กู
อยู่กับเซิร์ฟ Gangster นะครับ วันนี้ว่าจะมาประมูลรถนะครับ ดูสถานการณ์เฉยๆนะเพราะว่าผม ซื้อรถไป100,000เลยไง
โอ้โห
ติดตังอะไรอยู่70,000จบแล้ว
ให้จุดให้ได้จุดก่อน
ผมหามาคืนที่ชื่อแล้ว ผมรวยไง เออ
หล่อเท่
โอเคยัง
ไม่รู้ว่าเขาประมูลกัน
ไม่ผมถ่ายเสร็จไปหลายรูปแล้ว
แบบราคาแบบสูงหรือเปล่านะ ถ้าไม่สูงผมว่าจะบิดเล่นแบบให้เขาจ่ายเยอะๆนะทุกคน
อยากแบบ
อยากให้เขาแบบ
ไฟเข้าไปเลยอ่ะ
เนี่ยทิ้งเงินนะเออทิ้งเงินให้รถอะ ถ้าเขารักคันไหนอะผมว่าเขาจะทิ้งคันนั้นเยอะนะดูแล้ว
ยกมือเลย
5,500ครับ5,500
ป่าเท่าไหร่
5,500ครับ5,500
5,500ใคร ว่าไงครับ
6,000ครับ
6,000มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม
ดูจะชื่อไหมครับ
6,500ครับ6,500
6,500โอ้โหป่าทุกขัดใจว่ะ
7,000 7,000
ยกมือครับยกมือครับยกมือครับปิดเล่นไม่ได้ครับโอเค7,000โอเค7,000มีใครอีกไหมครับมีใครสู้7,000ไหม
เบอร์ลิน8,000ครับ
8,000ครับ8,000ครับตอนนี้อยู่ที่8,000
9,000
9,000โอ้โหหมอ
9,500ครับ9,500
9,500
10,000
สดใจว่ะเอาไงนะคุณ
15,000ครับ
โอ้โห15,000
โอ้หมอไม่เอาละ
อย่าแย่งกันพูดนะครับอย่าแย่งกันพูดนะครับ
16,000ไป16,000ไป
16,600เอ้ย
ดันไปเลย
16,000ป่ะ
20,000ครับ
ดันไปเลยครับเอา20,000ครับเอา20,000เอาทีนี้เริ่มดีดขึ้นไปเรื่อยๆแล้ว20,000แล้ว
20,000 25,000ไป
เอา25,000เอา25,000เอา
50,000ครับ
เอา50,000แล้วโอ้โหแล้วเอาแล้วจังหวะนี้ต้องมีแล้ว
65,000ไป
มาโดนเลยโดนเลย
100,000
เฮ้ย100,000เอ้ยดีเขาหลอกขัดไปจริง
มีใครไหมเอาหมอว่าไงหมอเท่าไหร่
ไอ้จอยมึงกลับบ้านกูเถอะไป
150,000ไป150,000ไป150,000ไป
160,000ครับ
โอ้ยไม่ได้ไม่ได้
แสน
ไม่ได้ไม่ได้แสน
ไม่ได้
160,000ไม่ได้
101,000
โอเค101,000 101,000มีใครสู้
100,000 100,000เท่าไหร่นะเมื่อกี้
101,000ตอนเนี้ย
โอ้ป๋ามึนหัวหมดแล้ว101,500ไป
มาโดน
102,000ครับ
เออ
ปิดน้อยจังวะปิดน้อยจังวะ
100,000เท่าไหร่นะเมื่อกี้ผมลืมละ
เลือดอะคุณ
120,000
โอ้โหหมอมา
120,000 120,000ก็120,000
120,000 120,000
120,000ไป
เท่าไหร่นะ
แสนเท่าไหร่นะเมื่อกี้
102,000ไปแล้ว
ไอ้
125,000ไป
2,500แล้วโอ้โหยังขาดทุนอยู่เลยจังหวะนี้
150,000
โอ้ย105,000แล้วจังหวะนี้105,000มีใครอีกไหมมีใครอีกไหม ไม่มีพอเอาผมนับนะ
105,500ไป
น้ำมันจัดน้ำมันจัด
สักทีนึงเถอะ
120,000ครับ
120,000แล้ว
สักทีนึงเถอะ
เฮ้ 121,000ไป
ป๋าสู้หน่อยป๋าหดสู้เลยอ่ะเอา
สู้สุดตัวบอกเลย
140,000
อะไรนะ140,000โอ้โห140,000ครั้งที่หนึ่งเอา110,000ครั้งที่สอง
ตังค์นะจังหวะนี้ยืมตังค์นะ
40,000
140,000ครั้งที่สาม
เดี๋ยวรถ
140,000ครั้งที่
140,500ไป
ผมขายหมดแล้วครับรถ
มา
เท่าไหร่นะ
140,500
ตังค์ที่ผมส่งไปอ่ะเดี๋ยวนี้ผมยกเองเลย
500,000ครั้งที่หนึ่งครับ
150,000ครับ
อุ้ย
150,000
ป๋าขอ
อุ้ยเอาจริงเหรอเนี่ย
เนี่ยเราจะหมดแล้วนะ
เอาจริงใช่ไหมเนี่ยเอาจริงผมให้อะเนี่ย
ต้องเอาอยู่แล้วล่ะครับ
150,000ครั้งที่หนึ่ง150,000ครั้งที่สองครับ
ป๋าสู้ไหม
150,000เท่าไหร่นะ
หมื่นครับ
โอ้โห100,000อะไรนะ
ไม่ต้องปิดต่อด้วย
ต่อแล้วเดี๋ยวผมต่อกันเอง
ปิดตัวเองเลย
บิดจัดเลย
ป๋าอย่ายอม
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
160,000 160,000ครับตอนนี้160,000ครั้งที่หนึ่งครับ
160,500ไป
เดือดเลย
หมดตัวแล้ว
ขอดีวันนี้ได้ไหม
งั้นผมยืม
600ครับ600
เอ้ยมึงอย่าปั่นดิโหเดี๋ยวกูใส่แม่งเลยกูยิ่งเท่าไหร่อะนะไอ้เหี้ยลืม
165,000
160,000
เฮ้ยลืมกินข้าว
170,000นะ
170,000โอ้โหโดดจัดๆเลยป๋าต้องเอาแล้ว
ไอ้เหี้ยกลับเถอะ
เอาป๋า
ป่าล่วงโอ้ยป่าล่วง
ป๋าหนีแล้ว
ชุบดิชุบดิชุบดิ
เดี๋ยว
เฮ้ยป่าเห็นราคาเป็นลมเลยเมื่อกี้
แม่คนแจกกู
โอ้โหป่าบิดสู้ไม่ไหวเป็นลมเลยเมื่อกี้เฮ้ยผมไม่ยืมจริงแล้วผมบิดให้มันแบบเรียกอะไรอันนี้ผมไม่ได้เตรียมกับ
ผมยืมแสน
ไอ้ไลท์มานะอะไรนะ
ผมยืมแสนนึง
เงินรับเงิน
เฮ้ยยืมจริงเหรอเนี่ยเรายืมจริงเหรอเนี่ย
แต่ไม่รู้คืนเมื่อไหร่
เฮ้ย
เฮ้ยเอาอ่ะ
ไม่รู้คืนเมื่อไหร่เลยเนี่ย
เบาๆกระซิบกระซิบกระซิบ
กูกระซิบ
กูได้ยิน
เอา
ติดมือ
เฮ้ยป่าไม่รู้คืน
ติดมือห้ามขึ้นรถนะ
ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่ขึ้นเท่าไหร่
ไปล้างมือไป
เฮ้ยมันจะขายเพชรแล้วเนี่ยไม่ได้ขายเพชรไม่มีตังค์เลยเนี่ย
เฮ้ยยืมไปซื้อแลมโบเหรอ
ใช่
เออเนี่ยเดี๋ยวป๋าบอกเลยแล้วกันวันนี้ป๋ามาอันนี้ขอพูดโอซีนะป๋ามาอัดคลิปเนี่ยป๋าเอาจริงป๋าไม่มีตังค์หรอกตอนเนี้ย
ปิดเหรอปั่นเนาะ
เออป๋าแบบเรื่องอะไรป๋าแบบทำคลิปแบบแบบถ้าใครแบบเรื่องอะไรชอบคันไหนอ่ะต้องทิ้งเงินให้คันนั้นอ่ะเออ
สุดป่ะ
เราน้ำมนต์จะเอาใช่ไหมคันเนี้ยป๋าจะได้บิดน้อยๆหน่อย
เออผมจะเอา
เฮ้ยไม่เอาจริงเหรอป๋าไม่มีตังค์จริงเนี่ยป๋ามาบิดแบบให้เขาแบบทิ้งเงินเล่นนั่นแหละ
ไม่ถ้าเกิดผมไม่ไหวแล้วอ่ะเดี๋ยวป๋าบิดสู้เลยนะ
เออได้
จัดกันเลย
โอเคเอาว่ะเตรียมกันน้ำมนต์เฉยป่ะโอ้โห ว่า
700,000
อะไรนะ
แลมโบ700,000
อะไรนะพูดดังๆหน่อยไม่ได้ยิน
หุ้นตังไว้เอาแลมโบ
700,000
อะไรนะหุ้นตังอะไรนะ
หุ้นตังซื้อแลมโบว่าประมูลแลมโบ
เท่าไหร่เราเท่าไหร่อ่ะ
อุ้ยทั้งตัวมีไม่ถึง12,000
โอ้ยจริงหรือเปล่าเป็นหมอมีไม่ถึง12,000ได้ไง หมอเก๊ไปเนี่ยหมอมีเงินแดงสัก3 ล้านแน่เลยดูแล้ว
ว่าไป
สบายชิว
ช่างไปประมูลเลยอ่ะช่างบอกตังค์เยอะอ่ะ
เราคันนี้ไง
ป๋า
ว่า
พาไปกดตังค์ดิ
400,000อ่ะ
พี่น้ำมนต์
เอ้ยเราจะเอาเหรอแลมโบเนี่ย
เอาให้ได้
เดี๋ยวรอสักครู่นะครับ
ตัวหมดตัวเลย
โอเค
เดี๋ยวเอา
เดี๋ยวป๋าพานนท์ไปกดตังค์ก่อนนะ
แล้ว80ไม่ใช่เหรอพี่
อะไรนะ
พี่จงบอก80
เออ80
เฮ้ยเกิน
โห
เกิน
ขอแบบสัก10 ล้านอ่ะแบบ10 ล้าน
แค่นี้ก็ขายรถหมดคลังนะ
ป่าตายหาก่อนโถไม่งั้นป่าได้น่ะ
ป๋าแบบเมื่อกี้โหเป็นเนี่ยอะไรอะเห็นราคาแล้วเป็นลมอะ
ป่าเป็นลมชัก
เออป๋าลมชักเลยอะเมื่อกี้
ก็ดูพวกผมด้วยดูมือผมด้วยโอเค
พี่นี่
ครับว่างกันไม่รู้พวกผมโอเคไปก่อน
ป่าซื้ออาหารไหมนะครับ
อะไรนะ
อ๋อป๋ามีอาหารอยู่แล้วแต่ป๋าลืมกินนะเมื่อกี้
ฮั
ฮัลโหล16,000ไปเลย
18,000
17,000
18,000ครับอ่ะ17,000อ่ะ
อ่ะ20,000เอา
อ่ะ20,000ครับ
25,000ครับ
หมื่นเลยเหรอ
25,000ครับ
26,000ไป
อ่ะ26,000ครับ
27,000
27,000โอ้โหป๋า
อ่ะ28,000ไป
อ่ะ
29,000ครับ
อ่ะ30,000ไปอ่ะ55,000เอา
30,000แล้วโอ้ย60,000ดีดไป60,000
อ่ะ65,000เอา
65,000ป๋าค่อยๆตอดเนี่ย65,000ครั้งที่หนึ่งครับ
61,000
61,000ครับ
62,000ไป
เฮ้ยมาดิมาขายเหล็กของ
ขอแบบดีดๆอยู่นี้ได้ไหมขอแบบดีดๆกระเด้งไปเลย
เราตัง
ล้านหนึ่งเลยไหมล่ะ
อู้ล้านหนึ่งเลยเหรอ
ผมยอมเอาไปเลย
เกยพูดเล่นพูดเล่นครับพูดเล่น
เท่าไหร่60,000 62,000แล้วอ่ะตอนเนี้ยอยู่ที่62,000แล้วอยู่ที่ป๋านะตอนเนี้ยป๋าอยู่ที่62,000นะ63,000ครับ
64,000ครับ
65,000ครับ
64,000 65,000ครับ
66,000ครับ
66,000ครับ
67,000
68,000ครับ
68,000
หมออะไร
70,000
100,000แล้วเขาไป100,000แล้ว
เฮ้ย100,000แล้วเหรอ150,000ไป
ไม่ได้ยินไม่ได้ยิน
แสนพัน
แสนเป็นห้าไป
ไม่ขายครับ
2,000
120,000ครับ
โอ้130,000ไปเลย
ผมยอมป๋าดีกว่า
โอเค130,000ครั้งที่หนึ่ง
ยอมไปเฮีย
130,000ครั้งเอา104,000ครั้งที่หนึ่ง
ผ่อนได้ไหมครับ
104,500
เขาเอารถแบบเขาเอา
110,000
คุรุมาน่ะ
110,000ครับ110,000
เท่าไหร่นะ
ที่หนึ่ง110,000ครั้ง
115,000
น้ำมัน
110,500ครับ
120,000ครับ
น้ำมัน
เฮ้ย120,000 120,000 120,000เท่าไหร่เนี่ย120,000เหรออย่าบิดเล่นดิอย่าบิดเล่นดิ
ใคร
ผมยิ่งโง่ๆอยู่
ใคร120,000เนี่ย
ใคร120,000เนี่ย
กดล้อหรอกเลย
ใคร120,000
ผมเงินผม120,000 120,000
เออ
อันไหนข้างไหน
จะไปขายรถ
ใครวินตันเหรอ
จะไปขายของ
วินตันเหรอ
ใช่ไม่ใช่เสียงผมนะ
ไม่ผมเอ้ยใครบิดเล่นผมหักเงินในบัญชีนะ
ใครเมื่อกี้ใครบิด JR หรือชาร์กหรือใคร
ใครบิดเล่นเมื่อกี้
ผมบิด JR ครับ JR 120,000
JR JR
เฮ้ยจุลมุนจัดเลย
20,000ครับครั้งที่หนึ่ง
25,000
125,000ครั้งที่หนึ่ง
125,500
แข่งกับผมทำไม
125,500ครับ ครั้งที่หนึ่ง120,000
เฮ้ยยอมเหรอ120,000เอง80 โลเลยนะเนี่ยเออ
25,000ครั้งที่สาม125,000ครั้งที่สี่แสน
เฮ้ยไม่มีใครเอาอีกเหรอเนี่ยฮะ
500ครั้งที่ห้า
ของผมเหรอของอยู่ที่ใครตอนนี้
20,000
ครั้งนี้ใครอยู่ที่ใครครับตอนนี้ครับอยู่ที่ใครครับตอนเนี้ย
ก็อยู่ที่ป๋าไงตอนเนี้ยอยู่ที่ป๋าอยู่
ฮะป๋าบิดเท่าไหร่
ป๋า125,500ไง
อ๋อเมื่อกี้ JR 120,000เฉย
จบแล้วนะ
120,000เท่าไหร่ครับ
เฮ้ยเฮ้ยป่าจะได้จริงอยู่เนี่ยไอ้ป่าไม่มีตังค์เลยเนี่ยโอ้โหจบแล้ว
30,000โอ้โห30,000ครั้งที่หนึ่ง130,000ครั้งที่สอง
130,500
135,000ครั้งที่หนึ่ง
31,000
131,500
131,500ครับ131,500ครั้งที่สอง135,500ถ้าบอกว่าไอ้เหี้ยบิดไปบิดมาไอ้เหี้ยกูเริ่มเขียนเลย
ตอนนี้ผมแบบถ้าผมเปิดกล้องนะผมแบบผมยิ้มแบบกุ้มกิ่มอะช่วงหลังอะบิดเล่นๆอะไม่มีใครกล้าบิดไง
เก้าครับ
ผมเลยบิดให้
ปิดเลยครับผมจังหวะนี้ครับโอ้โหสุดยอดจริงๆสุดยอดจริงๆครับป๋า
ได้อีกคันนึง
โอ้ยป๋าตังค์เยอะแท้
เออ
ของจริง
เป็นหนี้นะเฮียซื้อเยอะเป็นหนี้นะเฮีย
เออซื้อไปนี่
แลมโบไม่มีตังค์ซื้อละ
ไป
ถ้าประมูลเสร็จนี่คือถ้าสมมติว่าเราได้รถนี่ต้องจ่ายเลยไหมครับ
ใช่ต้องโอนครับต้องโอน
ยินสดไม่ได้เหรอยินสดไม่ได้เหรอ
เนี่ย
เดี๋ยว
ป๋า
ฮัลโหลครับว่าไงครับ
โอเคนะโอเคนะ
โอเคโอเคโอเค
พูดอะไรกันวะ
ป๋ามานี่หน่อย
มีตังค์ให้ยืมป่ะคุณ
โอ้โห มีอยู่ 409 บาท
409 บาท
ป๋าไม่น่าพลาดเลย
อะไรนะ
ป๋าไม่น่าพลาดเลย
ทำไมอะ
บิดเยอะไปอะ
เยอะไปเหรอ
โอ้สุดขาวมันเหลือตังค์เยอะเลยเนี่ย
ใช่เหรอ
ใช่ สวยแล้วสถานการณ์เปลี่ยน
เฮ้ยสถานการณ์เปลี่ยนเหรอ
เปลี่ยนดิเปลี่ยนเลย
เอ้าเมื่อกี้ไม่บอกป๋าว่ามันมีเยอะ
โอ้โห ป๋าบิดซะไม่เอามันเลย
พลาด
มีเท่าไหร่มีเท่าไหร่ป๋ามันมีเท่าไหร่
โอ้น่าจะ200,000ได้อยู่มั้ง
เออเฮ้ย200,000นะเนี่ยเดี๋ยวมีคนเอาเห็นไหมน่ะ
ไป
เยอะแยะน่ะเยอะแยะน่ะคนเอาแลมโบกินี่อ่ะ
ไม่แน่หรอก
เดี๋ยวได้โดนป่านะ
มารวมกัน
มันรวมกัน
รวมกัน
ไอ้สูตรขาวขาวทั้งหมดมันรวมตังกันหมดเลย
มารวมกันเลย
เออเนี่ยรอบเนี้ยป๋าบอกให้นะป๋าจะบิดแบบร้องไห้เลยเอาให้ร้องไห้เลย
ป๋าอย่า ผมมี270,000ป๋า
ใช่เหรอ
เออป๋าอย่าบิดเกินนะ270,000
เออได้ เอาแบบบิดทีแบบ250,000เลยปะ
ใจเย็นป๋า
เขาตอนนี้เขาบิดครั้งละพันเนี่ย ป๋าบิดแบบ
ผมขอลองบิดกับเขาหน่อย
โอเคโอเค
แต่ถ้าผมไม่ไหวปุ๊บผมเดินออกป๋าบิดสู้กับมันเลย
เออโอเคโอเค
โอเค
เอาวะเอาวะ
ป๋าอย่าบิดมั่วนะไม่มีตังค์จ่ายตัวนะ
เออสวยดิ เฮ้ยป๋ามีพวกพ้องอยู่เยอะแยะ
เออ
ป๋าทำตามแผนเลยนะก็คือแบบ
15,000
ก็คือจะให้
15,000ครั้งที่หนึ่งครับ
เนี่ยช่างน้ำโมเขาบิดไปนะครับเพราะถ้าบิดไม่ไหวเนี่ยผมบิดต่อนะ
20,000
อุ้ยอุ้ยเยี่ย200,000
เอาไปเลยเอาไปเลย
กลับแล้วกลับ
เฮ้ยกลับดีกว่าวะ
เดี๋ยวไม่ให้สู้หน่อยเหรอ
รอเล่นครับผมไม่มี
เอาเงิน 3,000 มาเร็ว
เอาดีๆเอาดีๆผมเอาดีๆผม
เอาดีๆเอาดีๆ
เริ่มยังเริ่มยังเริ่มยัง
บิดแบบไม่ไว้หน้าใครเลย
16,000ครับ
16,000ครับ
20,000ครับ20,000
20,000ครับจังหวะนี้20,000ไปแล้ว
จัดมน
20,000แล้วครับจังหวะนี้ครับ
ไหวเปล่าไหวเปล่าต่อสิครับทำไมมันถูกจังงาน20,000เอง
ที่สาม
30,000
30,000 30,000ไปแล้วครับ
35,000 35,000 35,000
เฮ้ยเอาว่ะเอาว่ะเอาสู้อ่ะ
บิดครั้งละหมื่นบิดครั้งละหมื่น
ไม่เลยแสนขึ้นไปก่อนถึงจะหมื่น
บางแสนไปเลย
100,000
ฮะ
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 110,000ครับ110,000
110,000ครับ110,000ครับ110,000ครับจังหวะนี้
150,000
160,000 160,000
200,000
ต้องงี้
200,000 200,000แล้วจังหวะนี้200,000
เฮ้ยเขาเอาจริงว่ะ
201,000ครับ201,000
201,000ครับจังหวะนี้200,000โอ้โห200,000
น้ำมนต์มึงมากับกูเลย
250,000ครับ
300,000ไป
กลับเลย
300,000
มา
300,000แล้ว
ของจริงกับผมหมด
300,000แล้ว300,000แล้ว
กลับเลยไอ้
300,000ครั้งที่หนึ่ง
กลับแล้วไม่ไหวแล้ว
300,000ครั้งที่สอง
350,000
โอ้350,000ครับ
เฮ้ยเขาไม่เกลียดเลยเหรอฮะ
300,000 350,000ครั้งที่สองครับ300,000
ไม่อยู่ครับ
350,000ครั้งที่สี่ครับ
360,000ไป
โอ้300,000
ไม่ได้อยู่
ถูก370,000ครับจังหวะนี้ครับ370,000ครั้งที่หนึ่ง
พอโจเอาเปิดประตู
370,000ครั้งที่สามครับ
380,000
โอ้ย380,000ครั้งที่หนึ่งโอ้โห
แม็ก
300,000ครั้งที่หนึ่งครับ
เฮ้ยเฮียจริงใช่ไหมเนี่ย
กลับบ้าน
ป๋าจะได้ให้เนี่ย
380,000ครั้งที่สองครับ
กลับบ้านกลับบ้าน
เท่าไหร่นะเท่าไหร่นะ
380,000ไงอยู่ที่เฮียไงอยู่ที่ป๋าไง
โอ้ยป๋าว่าป๋าจะเป็นลมอีกแล้วว่ะ
380,000ครั้งที่สองครับ
390,000
กลับบ้านกลับบ้าน
อ้าวโห390,000โอ้โหป๋าซ้ำ
3 95
300,000
ยังครับยัง
395,000ไม่ได้ต้อง
เหรอ
ต้องทีละหมื่น
400,000 400,000
โอ้โห400,000
โอ้โห400,000เฮ้ยแล้วเฮียมีตังค์เท่าไหร่เนี่ยเฮีย
400,000ครั้งที่สอง
400,000แล้ว
400,000ครั้งที่สาม
401,000 401,000
ป๋าเพื่อนจากไหนเนี่ย
401,000ครั้งที่หนึ่ง401,000 ครั้งที่สอง
เฮ้ย ป๋าว่าต้องเหยียบล้านแล้ว
ครับแก๊งผม402,000
402,000ครับครั้งที่หนึ่งครับ402,000ครั้งที่สามครับ
430,000ไป
โอ้โห430,000ว่ะ
เอาไงครับเอาไงเอาไง
430,000ครับจังหวะ
อุ้ยคันนี้ราคาเป็นล้านเลยนะเนี่ย
ครั้งที่หนึ่ง
OC ก็ขายได้นะเนี่ย
430,000ครั้งที่สองครับ
400,000
400,000โอ้โห
อะไรนะอะไรนะ
จังหวะนี้404,000ครับจังหวะนี้
อะไรนะ
404,000ครั้งที่หนึ่ง
440,000โอ้ป๋าเป็นลมดีกว่า
402,000ครั้งที่สอง400,000
430,000ครับผม
อ่ะมันอยู่ที่404,000นะ
อ้าวแล้วไม่บอก420,000เมื่อกี้
ไม่ไหวจริงไม่ไหวไม่ไหว
สี่สี่แล้วสี่สี่แล้วสี่สี่แล้ว
445ไป45 45
46ไป
เฮ้ยสี่หก
ไม่ไหวจริงว่ะ
อ่ะจะ46ได้ไงมัน
460,000ไงครับ
ก็เมื่อกี้450,000
เรื่องนี้ไป
เพิ่มอีกหมื่น
ไม่ไหวเลย
โอเคโอเค460,000ครับตอนนี้
470,000ครับ
400,000
เดี๋ยวผมจะให้จบ500,000นะ
หมื่นครับ
โอเค
400,000
เก็บไว้เก็บไว้
80,000ครับครั้งที่หนึ่ง
490,000ไปครับ
500,000
ประมูลนี้เรา
อุ้ยป๋าแบบ
เอ๊ะเรามาช้าไงคุณมาช้าไงฮะ
500,000ครั้งที่หนึ่งครับ
510,000ป๋าหมดตัวละ
510,000ครับสุดๆแล้วครับจังหวะนี้
โอเคป๋ายอมดีกว่า
520,000ไปบ้าง
500,000
520,000ไปแล้วไง
เย้520,000ว่ะ
ยังมี520,000ครั้งที่หนึ่งครับ
โอ้โหเอาเงินมาจากไหนกันเนี่ยเปิดไม่กี่วันเอง
500,000
ไหนวะ
ดูเฮียเขาเต้นดูเฮียเขาเต้น
เท่าไหร่เนี่ย
เอาจริงผมแบบเล่นเกมกับเขาไงโอ้ยจบไป500,000
520,000ครั้งที่สี่
เอาจริงถือว่าแพงมากนะสำหรับเซิร์ฟที่เปิดใหม่นะแต่เขามาเป็นแก๊งไงเขาฟาร์มเงินง่ายอยู่แล้ว
520,000ครั้งที่เจ็ด
เออให้เขาไป
520,000ครั้งที่แปดครับ
นี่ถือว่าแบบผมได้นะโอ้โหแบบขำมากเลยวะ
เรียบร้อยครับครับ
ก็โอเคครับทุกคนผมว่าปิดคลิปไว้เพียงเท่านี้ดีกว่านะนี่นะครับทุกคนโลโก้นะครับโลโก้ประเทศนะครับทุกคนถ้าใครเข้านะถ้าใครเข้าก็ถ้าไม่เจอก็ IP ได้นะครับเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ Discord ไว้ให้นะโอเคครับถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์แชร์แล้วก็ Subscribe ไว้ที่นี้ด้วยนะกระดิ่งกิ้งๆผมด้วยนะโอเคผมไปละบ๊ายบาย